นี่คือภาพบรรยากาศงานกลางคืนอ่างเก็บน้ำดอกกราย มีอาหารเยอะแยะมากมาย และมีโต๊ะไว้ให้บริการคนนั่งกินอาหารด้วย ภาพบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีการแสดง แต่การแสดงอยู่อีกด้านหนึ่งเราไม่ได้ไปถ่ายเรามาที่โซนอาหาร ก็คือชอบในส่วนของโซนอาหารก็เลยเน้นเดินที่โซนอาหาร แต่เขาไม่มีเหล้าเบียร์ขายนะ ที่จอดรถก็กว้างขวาง มีสถานที่ให้เช็คอินถ่ายรูปมากมาย และมีอาหารขายเยอะแยะเลยทีเดียว ที่เราถ่ายวิดีโอมาให้ดูนี่คือเป็นแค่โซนเดียวจริงๆ เพราะว่าเราก็พยายามเดินไปหลายโซนวันนั้นก็ค่อนข้างจะมีคนเยอะแต่ไม่มีเสื้อผ้าขายนะ เน้นที่อาหารการกินจริงๆ ของเล่นเครื่องประดับ และมีบอลลูนไว้โชว์ด้วย ที่นี่มีหอคอยสวยๆไว้ให้เช็คอินถ่ายรูปแต่เราดึกแล้วถ่ายไม่ทันเขาดับไฟก่อน ห้องน้ำก็สะอาดบรรยากาศก็ดีทั่วทั้งบริเวณงาน และที่นี่มีต้นไม้ใหญ่ มีศูนย์อาหารที่สวยงามสำหรับคนชอบชิมชอบชิลเชิญได้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่